อะไรก้าวหน้าอะไรประมาณนั้นนะฮะ
แดงก้าวหน้า
ก็เลยตอนนี้ก็เลยแยกพรรคกันแล้วล่ะ
อ่า
ก็ แดงเสรีนิยมก็ยังอยู่กับพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมนะครับผมไม่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆเราไม่เคยเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นนะครับ แต่บางกลุ่มเขาก็อาจจะมีจุดยืนแบบนั้นเขาก็เลยไปเป็นส้มกันหมดแล้วก็เลยไม่เป็นไรจุดยืนของแต่ละคนแต่จุดยืนเราดั้งเดิมนะครับก็คือ
อ่า ค่ะ
เราเป็นคนที่รักทักษิณต้องการให้ท่านนายกทักษิณกลับบ้าน เราสู้กันมาเกือบ20 ปีแล้วมั้งครับตั้งแต่ปี 50 49 อะไรนะฮะก็วันนี้เราก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จค่อนข้างดีเยี่ยมนะฮะพี่น้องเสื้อแดงรักทักษิณทุกคนมีความสุขนะครับผม
ค่ะ ค่ะพี่อุทัยถามนิดนึงโพลนิด้าออกมาโพลนิด้าออกมานี่หนูเห็นนะคะไม่ว่าจะบรรดา
พี่น้อง
หลากหลายรายการออกมาเลยนะคะ
ผมไม่รู้ว่าเขาสุ่มตัวอย่างยังไงนะครับ
อ่า
ก็คือโพลเนี่ยมันต้องสุ่มตัวอย่างกระจายออกไปนะประสบการณ์ของผมสมัยที่ทำงานอยู่ก็คือว่าคนชอบไปสำรวจคนเขตเมือง
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยมันมีสองสังคมอยู่ด้วยกันนะคือสังคมเมืองสังคมชนบท ผมยังไม่รู้ว่าเขาไปสำรวจที่หมู่บ้านด้วยหรือเปล่า
อืม
ถ้าสำรวจในคนเขตเมืองในตัวจังหวัดในตัวอำเภอนะครับมันก็ไม่สะท้อนคนไทยทั้งหมดนะมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งถ้าเขาทำถูกต้องตามหลักการทำโพลนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็อาจจะออกมาแบบนั้นนะฮะตามกลุ่มตัวอย่างที่เขาไปสำรวจมาแต่ว่าอีกนิดหนึ่งก็คือว่า
อืม ค่ะ
อะไรอะไรมันก็ต้องรออีก4 ปีเกือบ4 ปีนะฮะกว่าผลการเลือกตั้งจริงมันจะมานะฮะ
อืม
ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงตอนนี้โพลออกมาก็เป็นการ เช็คเท่านั้นว่าให้รัฐบาลทำงานเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้
ค่ะ อ่าฮะไม่ได้เป็นการกดดันหรือว่าแต่อย่างใดเลยว่าโอ้โหโพลออกมานี่คุณพิธานำโด่งไปตั้ง40 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ก็นำไปครับนำไป2 ปีก็ได้ครับ
อ่ะ
ปีที่3ปีที่4ถึงจะเลือกตั้ง
ค่ะ
อะไรเงี้ยตอนเลือกตั้งก็ คะแนนออกมาอันนั้นแหละของจริงนะครับผมโพลนี่เรา
ค่ะ
ประเทศไทยชอบทำโพลชี้นำ
ค่ะ
ผมก็เลยไม่รู้ว่าไม่อยากวิจารณ์เขามากว่าโกหกหรือจริงนะฮะเพราะสุ่มกลุ่มตัวอย่างที่เขาไปสำรวจมายังไงผลก็ออกมาเป็นอย่างนั้นแหละ
อ่า ค่ะ